พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าความรู้ทางโลกทำให้เลิศล้ำ ส่วนความรู้ทางธรรมนำให้อยู่รอดปลอดภัย จึงได้ชื่อว่าความรู้ท่วมหัวและสามารถเอาตัวรอดได้นะครับ ถ้ารู้เพียงด้านโลกด้านเดียวไม่สนใจด้านศาสนาและด้านศีลธรรม ก็จะได้ชื่อว่าความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด ดังนั้นเราจึงต้องศึกษาทั้งธรรมและโลกจะได้ไม่โศกเศร้า ประยุกต์เข้ากันไว้ให้เหมาะสม ธรรมพึ่งโลกโลกพึ่งธรรมนำสังคมจะรื่นรมเป็นสุขได้เพราะโลกกับธรรมต้องอาศัยกัน คือโลกต้องไม่ช้ำ ธรรมต้องไม่เสียนั่นเองนะครับ ก็โปรดสังเกตดูร่างกายของคนเรานั้นจะมีอยู่สองท่อนนะครับ ก็คือท่อนบนกับท่อนล่าง เครื่องนุ่งห่ม ก็มีอยู่สองอย่าง ก็คือมีเสื้อสำหรับใส่ท่อนบน มีกางเกงหรือว่ามีกระโปรงสำหรับใส่ท่อนล่าง ถ้าไม่ครบเนี่ยก็เอาดีไม่ได้นะครับไม่งาม คนเราเป็นคนได้ ก็เพราะมีร่างกายกับมีจิตใจนะครับ รวมอยู่ด้วยกันไปด้วยกัน เป็นคู่กัน ถ้าจิตใจออกจากร่างกายเสร็จแล้ว เขาก็เรียกว่าศพหรือเรียกว่าผี ดังนั้น การครองความเป็นคนไว้ได้เนี่ย ก็หมายถึงการครองกายกับครองใจไว้ได้นะครับ งานของชีวิตของเราก็มีสองทางนะครับ ก็คือทางโลกกับทางธรรมเรียกกันว่าคดีโลกกับคดีธรรม บางคนนี่เลือกทางเดียว ก็จึงเสียคนมานักต่อนักนะครับ อย่างเช่นเลือกแต่เพียงทางโลก ไม่สนใจทางธรรม ทางโลกนี่เก่งมาก เลิศล้ำ ก็ได้ชื่อว่าความรู้ทางโลกทำให้เลิศล้ำนั่นแหละ แต่ขาดความรู้ทางธรรม จึงนำไปสู่ความสำเร็จไม่ได้เสียคนมานักต่อนัก เรียกกันว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนั่นเอง เหล้าไม่ขาดบาตรไม่ใส่เล่นไพ่ไม่ละเอาหัวพระเป็นปฏิทิน นะครับวัดไม่เคยเข้าประสงค์องค์เจ้าไม่ไหวทานไม่ให้ศีลไม่รักษาภาวนาไม่เจริญ มัวแต่ไปเพลิดเพลินในคดีโลก อย่างนี้เรียกกันว่าไม่รอดนะครับ ตาของคนเราก็มีสองข้างนะครับ เราต้องลืมตาดูทั้งสองข้างจึงจะมีคุณ เรามีกายกับมีใจ กายบริหารด้วยคดีโลก ใจบริหารด้วยคดีธรรม จึงจะล้ำเลิศและก็อยู่รอดปลอดภัย กายบริหารด้วยคดีโลกนั่นก็หมายความว่า วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เราต้องไปพบแพทย์ ใจบริหารด้วยคดีธรรมเราก็ต้องไปพึ่งพระนะครับ พบแพทย์แล้วก็พึ่งพระ โลกไม่ช้ำธรรมไม่เสีย แต่ถ้าหากว่าไม่พบแพทย์ ไม่บริหารกายไม่พึ่งแพทย์เลย มีหมอดีมียาดีที่ล้ำค่า ไม่ไปหาก็ไม่หายตายแน่ๆ เมื่อป่วยไข้ไม่กินยาพาอ่อนแอ มัวเอาแต่ตำหนิหมอด่าทอยา ไม่รอดไม่ฉลาดนะครับ มีพระแต่ไม่พบพระไม่พึ่งพระเลย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่สนใจ ใจไม่บริหารด้วยคดีธรรม ก็นำชีวิตให้ตกต่ำไปไม่รอดนะครับ เพราะฉะนั้นโลกจึงต้องไม่ให้ช้ำ ธรรมจึงต้องไม่ให้เสีย คนที่เอาอย่างใดอย่างหนึ่งจึงไม่น่าดูนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าได้อย่างเสียอย่าง ตัวมีสองท่อน แต่แต่งเสียท่อนเดียว เช่นแต่งเฉพาะท่อนบน ท่อนล่าง ไม่สนใจไม่แต่งก็ดูไม่ได้นะครับ เข้าสังคมไม่ดีนะครับ อัปมงคลเกิด ตามีสองข้าง แต่หลีไว้ข้างหนึ่ง แล้วก็ลืมตาอีกข้างหนึ่ง ก็ใช้ไม่ได้ ดังนั้นคนเราจึงต้องรู้ทั้งทางโลกและรู้ทั้งทางธรรม เรามีพระมีวัตถุมงคลนะครับ อย่าไปปฏิเสธวัตถุมงคล ให้ถือหลักว่าโลกไม่ช้ำธรรมไม่เสีย แขวนของขลังไว้ที่คอพอคุ้มได้ แขวนของขลังไว้ที่ใจยิ่งได้ผล มุ่งอบรมบ่มศีลธรรมประจำตน เป็นมงคลแสนวิเศษพ้นเพศภัย อย่างนี้เรียกว่าได้ประโยชน์ทั้งคู่ โลกไม่ช้ำธรรมไม่เสียนะครับ มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ที่บ้าน เราก็รักษาไว้กราบไว้ บางคนนี่ไปฟังใครเขาสอน วัตถุมงคลมีอยู่ในบ้านมากมาย เอาไปทิ้งครับ ไม่สนใจไม่บูชาวัตถุมงคลนั่นแปลว่าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจด้านโลก ไม่เข้าใจด้านธรรม ถ้าเราสามารถที่จะจดที่จะจำและนำโลกนำธรรมเอามาใช้เอามาค้ำชีวิต ชีวิตเราก็จะมีความสุข โลกไม่ช้ำธรรมไม่เสีย มีพระอยู่ที่บ้านพระพุทธรูปรักษาไว้ เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธรูปนั้นเป็นอุเทสิกเจดีย์องค์แทนพระพุทธเจ้า กราบพระและก็น้อมนำพระพุทธคุณ ปัญญาบริสุทธิ์กรุณาเอามาประพฤติปฏิบัติได้ประโยชน์นะครับ ท่านจึงสอนว่ากราบพระไหว้พระครั้งใด ทำใจให้ถูกด้วยหนา ชาวพุทธกราบด้วยปัญญาใช่ว่ากราบอย่างงมงาย กราบพระไหว้พระครั้งใด น้อมใจไปตามเช่นว่า หัวแหลมนั่นคือปัญญาทุกมาดับได้ทันทีนี่มีประโยชน์ หูยานนั่นคือความหนักแน่น ไม่แร่นรับเสียงเร็วรี่ ใครว่าใครด่าท้าตี ไม่มีวิ่งโรโกรธา เนี่ยได้สติได้ปัญญานะครับ พระพุทธรูปมองต่ำ ตาต่ำคือตาสติ ไม่ดำริในสิ่งทั้งสาม คือความดำริในกาม พยาบาทและความเบียดเบียน อย่างนี้เรียกว่าอาศัยพระพึ่งพระพบพระ แล้วเราก็ได้ประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรม คาถาอาคม ก็จดก็จำแล้วนำเอามาภาวนาเอามาอธิษฐานเอามาเสก หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จอุปัชฌาย์กระผมสอนว่า ยามเข้าป่าเสกคาถากันช้างไล่ ขึ้นต้นไม้อีกด้วยช่วยคาถา เห็นน้ำแกงจวนหมดรสโอชา เติมน้ำปลาอีกด้วยช่วยน้ำแกง อย่างนี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องโลกเข้าใจเรื่องธรรม นำโลกกับนำธรรมเอามาค้ำชีวิต โลกไม่ช้ำธรรมไม่เสีย เราก็จะอยู่ดีมีสุขโดยประการทั้งปวง